อยู่ในนี้ใช่ไหมแม่
อย่านะอย่า
แม่มันซ่อนในนี้ใช่ไหมแม่บอกให้ไป คุณแม่จัดกระเป๋าเสร็จแล้วเหรอคะ
มีอะไรเหรอยายนก
นกจะมาบอกแม่เรื่องสวิสอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
นกไม่อยากไปค่ะนกจะอยู่เมืองไทยกับพี่ชนะ
แต่แม่อยากให้แกไปกับแม่
นกไม่ไปค่ะ
แม่สั่งให้แกไปไง
ถ้านกไม่ไปแล้วแม่จะทำอะไรนกคะแม่จะฆ่านกอีกคนหนึ่งไหมถ้านกขัดใจแม่
จะพูดอะไรของแกฮะ ฮะ
นกรู้นะคะว่าทำไมแม่ถึงจะไปสวิส นกไม่อยากรู้ไม่อยากเห็น ไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย แม่ปล่อยนกไปเถอะนะคะปล่อยนกไปเถอะแม่
แกคิดว่าแม่ทำอะไรฮะแกคิดว่าแม่ของแกทำอะไร แม่ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างมันเป็นความคิดของแกคนเดียวมันไม่มีหลักฐานอะไร
เพราะแม่เอามันไปซ่อนแล้วไงคะ แม่เอามันไปเก็บแล้ว ไหน มันอยู่ไหนคะแม่ แม่เอามันไปเก็บที่ไหน แม่เอามันไปซ่อนที่ไหน หรือว่ามันอยู่ในนี้ค่ะ มันอยู่ในนี้ใช่ไหมแม่แม่เอามันไปซ่อนในนี้ใช่ไหม
แกมันบ้าไปแล้วเหรอ
อยู่ในนี้ใช่ไหมแม่
อย่านะอย่า
แม่มันซ่อนในนี้ใช่ไหมแม่บอกให้ไป แม่เป็นคนทำจริงๆด้วย แม่เป็นคนทำอ่ะ
แกไม่ควรมายุ่งกับเรื่องนี้นะ
แม่กล้าลืมโลด
มันสมควรตาย มันเป็นคนฆ่าพ่อของแกแกลืมไปแล้วหรือไง
ไม่ใช่ค่ะ เลืองโลดไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่าพ่อ งานลับที่แม่ให้เลืองโลดทำคือฆ่าพ่อแล้วโยนความผิดให้ไอ้เพชรแท้ แต่พอไอ้เลืองโลดไปทรยศแม่ แม่ก็เลยฆ่าเขาใช่ไหมแม่ก็เลยฆ่าไอ้เลืองโลดใช่ไหม
ทำให้โลกของฉัน ถูกเติมเต็มด้วยรักของเธอได้ลอยล่องไป ให้ใจได้ยินจงจำนองที่แสนอ่อนหวานรักของฉันที่มีอยู่เต็มใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ต่อจากนี้เต็มใจฉันให้